ขอเจริญพรแด่ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกท่าน วันนี้อาตมาภาพ พระมหาสนั่น วิสุทธิเมธี เป็นนิสิตหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพครู คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จะมานำเสนองานค้นคว้างานวิจัยที่เกี่ยวกับนวัตกรรมทางการศึกษา งานวิจัยที่ค้นคว้า นวัตกรรมทางการศึกษา ชื่อนวัตกรรมว่าสภาพปัญหาการทำวิจัยในชั้นเรียนของครู สังกัดกรุงเทพมหานคร กลุ่มรัตนโกสินทร์ ประเภท สารานิพนธ์ สารนิพนธ์ การศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง กสม สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัย นเรศวร ลักษณะของนวัตกรรม ศึกษาสภาพปัญหาการทำวิจัยในชั้นเรียนของครูสังกัดกรุงเทพมหานคร กลุ่มรัตนโกสินทร์ ผู้พัฒนา คุณเบญจพรเพิ่มกำลังพล ปีที่พัฒนา พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหาก็คือ การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้มีความสมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ สติปัญญา ความรอบรู้คุณธรรมจริยธรรมในการดำรงชีพ และสามารถทำงานที่เป็นทีมในสังคมได้ และมีความสุขในการทำงาน ทุกวันนี้ครูมีบทบาทมากในการพัฒนาการศึกษา ครูเป็นผู้ที่จะต้องอบรมสั่งสอนให้นักเรียนและผู้ต้องการศึกษาและเกี่ยวข้อง สรุปปัญหาอุปสรรคของครู ทำงานวิจัยในชั้นเรียน จากปัญหาและอุปสรรคของครูทำงานวิจัยที่อ้างถึงนักศึกษา เพื่อจะได้นำแนวทางการดำเนินวิจัย ของผู้ศึกษา ที่สนใจจะศึกษาวิจัยสภาพปัญหาการทำวิจัยในชั้นเรียนของครูสังกัดกรุงเทพมหานคร กลุ่มรัตนโกสินทร์และเปรียบเทียบสภาพปัญหาของเขตรัตนโกสินทร์ โดยใช้เครื่องมือในการทำวิจัยเป็นแบบสอบถามและได้ขออนุญาตผู้อำนวยการ เขตทั้งสี่เขตสังกัดกรุงเทพมหานครซึ่งได้รับการร่วมมือเป็นอย่างดี วัตถุประสงค์ของการทำวิจัย หนึ่ง เพื่อศึกษาสภาพปัญหาการทำวิจัยในชั้นเรียนของครูสังกัดกรุงเทพมหานครกลุ่มรัตนโกสินทร์ สอง เพื่อเปรียบเทียบสภาพปัญหาการทำวิจัยในชั้นเรียนของครูสังกัดกรุงเทพมหานคร กลุ่มรัตนโกสินทร์จำแนกตามเขต วิธีและขั้นตอนการดำเนินการวิจัย การค้นคว้าเรื่องสภาพปัญหาการทำวิจัยในชั้นเรียน ของครูสังกัดกรุงเทพมหานครกลุ่มรัตนโกสินทร์ โดยดำเนินการทำวิจัยดังต่อไปนี้ หนึ่ง กลุ่มประชากร และกลุ่มตัวอย่าง มีขั้นตอนทั้งหมด สาม ขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่ง จัดแบ่งสถานศึกษาตามสำนักงานเขตในสังกัดกรุงเทพมหานคร กลุ่มรัตนโกสินทร์ออกเป็นสี่เขต ขั้นตอนที่สอง ภายในสำนักงานเขตแบ่งกลุ่มประชากรออกตามขนาดสถานศึกษา ซึ่งเป็นขนาดเล็กและขนาดใหญ่ กำหนดขนาดของกลุ่มตัวอย่างตามสัดส่วนของกลุ่มประชากร ขั้นตอนที่สาม ดำเนินการสุ่มกลุ่มตัวอย่างด้วยวิธีการสุ่มอย่างง่าย จากแต่ละขนาดสถานศึกษาให้ได้ จำนวนกลุ่มตัวอย่างตามต้องการ เครื่องมือที่ใช้ในการทำวิจัย เครื่องมือที่ใช้ ก็คือการเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อใช้ในการศึกษาวิจัยครั้งนี้เป็นแบบสอบถาม ผู้วิจัยได้นำแนวคิดจากคุณสวลียิ้มสุขมาดำเนินการทำวิจัย การเก็บรวบรวมข้อมูลนั้น หนึ่ง ผู้ศึกษาได้ขอหนังสือเพื่อขออนุญาต และขอความอนุเคราะห์ในการเก็บรวบรวมข้อมูลจากบัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยนเรศวร สอง ผู้ศึกษาขอความร่วมมือจากคณะครูผู้สอนให้กรอกข้อมูล โดยดำเนินการขอความร่วมมือจากผู้บริหารสถานศึกษา ที่ได้รับมอบแบบสอบถามแก่ครูผู้สอนและเก็บรวบรวมข้อมูลสอบถามจากครูผู้สอนในสังกัดผู้ศึกษา เก็บคืนเอง คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดเก้าห้า การวิเคราะห์ข้อมูล ตอนที่หนึ่ง ข้อมูลทั่วไปวิเคราะห์หาค่าความถี่และรายและร้อยละ ตอนที่สอง สภาพปัญหาการทำวิจัยในชั้นเรียน วิเคราะห์หาค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน และใช้เกณฑ์การแปลความหมายตามแนวคิดของเบส ซึ่งแปลความหมายของคะแนนเฉลี่ยตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ สรุปผลการนำ ไปทดลองใช้ การศึกษาสภาพปัญหาการทำวิจัยในชั้นเรียนของครูสังกัดกรุงเทพมหานคร กลุ่มรัตนโกสินทร์ มีจุดมุ่งหมายเพื่อศึกษาสภาพปัญหาการทำวิจัยในชั้นเรียนและเปรียบเทียบสภาพปัญหา การทำวิจัยในชั้นเรียนของครูสังกัดกรุงเทพมหานคร กลุ่มตัวอย่างที่ได้เก็บจากข้อมูลกลับมา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คน ได้ให้ความคิดเห็นตามเครื่องมือวิจัยคือแบบสอบถาม ได้ให้ความร่วมมือและบางท่านได้กรุณาให้ผู้ศึกษาได้สัมภาษณ์ถึงการทำวิจัย สาเหตุเก็บมาไม่ครบ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คน เพราะครูบางท่านไปอบรมนอกสถานที่และมีหน้าที่อื่นที่ต้องทำไม่สามารถตอบแบบสอบถามได้และบางท่านได้ย้ายไปสอนสถานศึกษาอื่นเป็นต้น สรุปผลการวิจัยสภาพปัญหาการทำวิจัยในชั้นเรียนของครูสังกัดกรุงเทพมหานคร กลุ่มรัตนโกสินทร์โดยภาพรวมอยู่ในระดับปานกลางเมื่อพิจารณารายขั้นตอนในทุกๆขั้นตอนการศึกษาวิเคราะห์ปัญหารองลงมาคือขั้นตอนการศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวข้องเพื่อสร้างกรอบแนวคิดขั้นตอนการออกแบบวางแผนและสร้างเครื่องมือวิจัย ขั้นตอนการรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลและขั้นตอนการสรุป รวมไปถึงรายงานมีค่าเฉลี่ยต่ำสุดตามลำดับ ผลการเปรียบเทียบสภาพปัญหาการทำวิจัยในชั้นเรียนของครูสังกัดกรุงเทพมหานครกลุ่มรัตนโกสินทร์พบว่าในในภาพรวมครูผู้สอนที่สังกัดสำนักงานเขตต่างกันมีสภาพปัญหาการทำวิจัยในชั้นเรียนไม่แตกต่างกันนัก แต่เมื่อพิจารณาในรายขั้นตอนย่อยพบว่าครูผู้สอนในสังกัด สำนักงานเขตพระนครมีสภาพปัญหาการทำวิจัยในชั้นเรียน ในขั้นตอนการรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลน้อยกว่าครูผู้สอนสังกัดสำนักงานเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายและครูผู้สอนสังกัดสำนักงานเขตพระนคร มีสภาพปัญหาในการทำวิจัยในชั้นเรียนขั้นตอนการสรุปและรายงานผลน้อยกว่าครูผู้สอนในสังกัดในสังกัดงานเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย และครูผู้สอนในสำนักงานเขตดุสิต ข้อเสนอแนะของผู้พัฒนา สถานศึกษาที่ยอมรับและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้องการให้ครูทำวิจัยในชั้นเรียนได้อย่างมีคุณภาพมาตรฐานเชื่อได้ตาม และ เป็นประโยชน์อย่างจริงจังต่อการพัฒนาการเรียนรู้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและผู้บริหารสถานศึกษาควรจัดตั้งคณะทำงานทำหน้าที่ดูแล รับผิดชอบโดยตรงเกี่ยวกับการทำวิจัยในชั้นเรียนมีการติดตามประเมินผล รวมถึงขั้นตอนในการทำวิจัยเพื่อเกิดประโยชน์ในเชิงรูปธรรมชัดเจนขึ้น ผู้บริหารสถานศึกษาควรผลักดันการสร้างเครื่องมือ เครือข่ายในการทำวิจัยทั้งในระดับโรงเรียนและกลุ่มโรงเรียน ผู้บริหารสถานศึกษาควรสนับสนุนการเผยแพร่การเผยแพร่ผลงานการวิจัยเชิงวิชาการสู่สาธารณชนในรูปการตีพิมพ์ผ่านวารสารจุลสารทางวิชาการ ความคิดเห็นของผู้รายงาน ข้าพเจ้ามีความคิดเห็นว่าเป็นการวิจัยที่มีนักวิจัยแสดงถึงบทบาทด้านกระบวนการทำงาน มีเป้าหมายของการทำวิจัยที่แสดงถึงลักษณะการแก้ปัญหาของครูสังกัดกรุงเทพมหานคร คือนอกจากช่วยปรับปรุงประสิทธิผลของการทำงาน แล้วยังมุ่งสร้างความเข้าใจและความมุ่งพัฒนาวิชาชีพให้กับผู้ปฏิบัติ กระบวนการวิจัยจะช่วยส่งเสริมให้ผู้ปฏิบัติสะท้อนผลและคิดวิเคราะห์พัฒนาปรับปรุง การทำงานของตนเองสามารถนำผลวิจัยไปใช้ได้ ทั้งภาพรวมและเป็นรายกลุ่ม ซึ่งได้มีการพัฒนาด้วยรูปแบบการพัฒนา สมรรถนะทางวิชาชีพของครูสังกัดกรุงเทพมหานคร ข้อดี ที่ได้จากผลการสำรวจและได้นำไปทดลองกับกลุ่มของครูสังกัดกรุงเทพมหานครได้ผลสัมฤทธิ์ที่มีการพัฒนามากขึ้น จึงมีข้อคิดเห็นว่าการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมชุดนี้เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาครูสังกัดกรุงเทพมหานคร ให้มีทักษะในการแก้ปัญหามากขึ้นทำให้ครูสังกัดกรุงเทพมหานครแต่ละกลุ่ม มีประสิทธิภาพในการพัฒนา ด้านการสอนที่ดีขึ้น ข้อจำกัดของนวัตกรรมเป็นการทดลองเฉพาะกลุ่มครูสังกัดกรุงเทพมหานคร แต่ผู้รายงานคิดเห็นว่าการพัฒนานี้น่าจะนำไปเป็นแนวทางในการพัฒนาในกลุ่มครูสังกัดในเขตต่างๆได้อีก ข้อเสนอแนะ จากผู้รายงาน ถ้าในอนาคตผู้พัฒนาได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับครูสังกัดอื่นๆ ก็จะเป็นประโยชน์และได้เกิดทักษะครูสังกัดอื่นๆในการแก้ปัญหา ไปด้วยเพื่อพัฒนาศักยภาพและผลสัมฤทธิ์ทางการดำรงชีพที่ดีขึ้น และเผยแพร่ไปยังผู้เป็นครูต่างๆเพื่อการพัฒนาการแก้ปัญหาของครูในประเทศไทยต่อไป อาตมาภาพขอจบการนำเสนองานวิจัยแต่เพียงเท่านี้ขอเจริญพร